สามสวัสดีครับ
โทมัสครับ
นัดครับ
JamesSu ครับ
พูดถึงบรรยากาศวันนี้นิดนึงเรามาร่วมงานสามคูณสาม Street
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆเลยครับที่ผมได้กลับมาเล่นบาส <laughs> สามคูณสามครับผมก็บรรยากาศในงานวันนี้เป็นบรรยากาศที่ energy ดีมากๆเลยเห็นพี่ๆแฟนๆมาจากทั่วประเทศแบบเพื่อมาหาพวกเราแล้วก็แบบพี่ๆนักกีฬาท่านอื่นๆด้วย ก็รู้สึก เป็นเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่แบบ special มากๆเพราะว่าส่วนตัวผมผมชอบเล่นบาสแล้วแบบมีกำลังใจ ในการเล่นบาสมากขึ้นเพราะแบบเห็นพี่ๆแบบมา support พวกผมครับก็แล้วก็พี่ๆแบบ พี่ๆนักกีฬาทุกคนก็คือน่ารักมากๆเลยแบบคุยด้วยอย่างเงี้ยก็สนุกดีครับแล้วก็
ใช่
คือพี่ๆทุกคนเล่นเก่งหมด <laughs> เล่นเก่งหมดเลยครับ
เก่งมากครับ
ใช่ จริงครับแบบบรรยากาศครื้นเครงมากๆแล้วก็พอได้ไปเล่นจริงๆคือพี่ๆทั้งนักกีฬาเยาวชนทีมชาติแล้วก็ทั้งพี่ๆที่เป็นนักแสดงที่เป็นนักกีฬาเองก็คือแบบ เป็นกันเองมากๆครับผมก็ทำให้การแข่งขันผ่านไปได้แบบ เหมือน enjoy ไปด้วยกันแล้วก็ทุกคนเล่นกันเต็มที่มากๆคิดว่ารายการเต็มสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
อันนี้เราได้มีโอกาส
อืม
เป็นผู้ตอบ
อ๋อได้ครับ
ได้มีโอกาสได้ไปร่วมซ้อมกับพี่ๆเขาบ้างไหม
จริงๆก็ ตอนแรกอะครับผมพวกผมอะมีโอกาสที่ได้ซ้อมกันเองมากกว่าก็จะมีแบบเด็กๆในค่ายที่เล่นกันกันเองแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะได้แบบมีโอกาสไปซ้อมกับพี่พี่เอ่อพี่ๆบ้างแบบว่าคือไม่ว่าจะเป็นทีมขาวหรือว่าทีมดำอะไรประมาณนี้เพราะว่าก็มีการแลก
อืมอืม
connection กันแล้วว่าแบบเราต้องมีการซ้อมกันสักครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้รู้ว่าโอเคใครมีจุดเด่นตรงไหน
ใช่ อืม
แผนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับก็
วางแผนประชุมเพลิงครับอืม
วางแผนประชุมเพลิง
อ่า
เฮ้ยแต่ขอแบบพูดพูดพูดหน่อยละกัน คือพี่ๆทีม ATLAS
อ่า
โหดมาก
โหดจริง
โอ้
โหดจริงคือแบบ
ตึงมากตึงตึงตึง
แบบพี่อ่ะเริ่มอ่ะเริ่มจากน้องแทดก่อนละกันน้องแทดเล่นโหดมากคือแบบ
อืม
เห็นอ่ะเห็นแบบได้ได้ยินชื่อเสียงมาว่าน้องแทดเล่นโหดมาก spin move คือโหดมากแล้วแบบพอได้เจอจริงๆก็คือน้องแทดชูสามน้องแทดแบบชูแบบทำทุกอย่างทำแต้มหมดเลยครับโหดมากๆเออร์วินก็อีกคนหนึ่งโหดมากๆคือแบบเป็นเซนเตอร์ที่เล่นเป็น point guard ได้
อืม
ครบเครื่อง
skill ครบเครื่องมาก
จริง
แล้วก็แบบเจ็ตก็คือได้ได้เข้าอย่างเดียวได้คือแบบได้แบบได้
อืม
save ด้วยอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนที่เร็ว แล้วเขาแบบ layup ปุ๊บปั๊บมากอย่างเงี้ยแบบผมไม่สามารถกันได้เลยเพราะว่าแบบเขาใช้ตัวบล็อก
ใช่
เป็นเซตที่น่ากลัว
อย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าไปสามสามกับเขาเราก็
จริง
ก็น่าจะ
น่าจะ
เฮ้ย
เละ <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะฝึกฝนเพิ่มอะไรเงี้ยใช่ครับ
ครับ
อ่า
อืม
โดยปกติทั้งสามคนเล่นบาสอยู่แล้วค่ะ
อืม
เล่นกันอยู่แล้วครับผมอ่ะ
ตำแหน่ง
ครับเอ่อเล่นตำแหน่งเหรอครับผมเล่นเป็น support ครับ
อืมใช่
ของผมก็
<laughs> ผม main support
จริงเหรอคุณก็ได้เก่งนะไอตอนที่คุณเล่นกับผมคุณแบบแท็ก
ผม main อ๋อไม่ผม main main ผม
ใช่
main carry
เออมาแบกมา
ไม่แค่แค่
แต่แต่ส่วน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 ใหญ่จะเล่นป่า
แบก
อ้าวป่า
อ่าแบบบางครั้งก็เล่นเล่น mage ด้วย
เอ้ยแป๊บนึง
เดี๋ยวก่อน
น่าจะคนละเกมนะ
เอาเหรอเหรอเหรอเอาคนละเกมเหรอครับเอาโทษ
คุณเป็นเป็นอแล้วนะตอนเนี้ย
อ๋อ
คุณคุณคุณอนะอ่ะนัดละ
ครับ อ่าแต่แบบเอาแบบเอาแบบเอาจริงๆผมเล่นเป็น
เออ
<laughs> ผมเล่นเป็น point guard ครับ Point guard
โอเค
นะ
ครับจ่ายจ่ายจ่ายบอลแล้วก็ยืนนิ่งๆ หมดแล้ว อันนี้คือหน้าที่ของ point guard ครับอืมจ่ายบอลรับบอลอยู่ข้างนอกหมดแล้ว
อ่า
มีแค่นี้ไปข้างในบ้างไหมก็มีบ้างถ้าว่าง ก็มาหาได้นะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะปิดหนึบเลย
ส่วนใหญ่ก็คือคนข้างในก็จะเป็นแบบคนสูงๆกัน point guard ก็จะไม่เข้าแบบไม่เข้าไปยุ่งเท่าไหร่พอเข้าไปก็แพ้ครับ
อืม
อ่า
ก็ส่วนใหญ่แบบก็จะรับลูกอยู่ข้างนอกนี่แหละ อืม
อืม
อ่ะนั่นแหละครับ
ครับส่วนนั้นเองก็หลักๆจะเล่นอยู่สองตำแหน่งครับผมมี point guard กับ small forward ครับผม
นี่
ใช่ถ้าแบบเน้นแบบว่าวิ่งจ่ายบอลให้เพื่อนแล้วก็ถ้ามีจังหวะก็วิ่งเข้าไป lay up ทำแต้มครับ
อืม
จริงๆผมก็แบบคล้ายคือผมก็จะ
นี่ อืม
ก็น่าอ่าก็น่าจะคล้ายกันกับนัทกับโทมัสที่แบบว่าแล้วแต่จังจังหวะด้วยครับผมแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ
อืม
feel แบบ shoot หรือไม่ก็ส่งซะมากกว่าเพราะว่าถ้าวิ่งไปก็กลัวเจ็บตัว
อื
<laughs> ใช่ครับผม
ม
safe safe อะไรดีกว่าอะไรเงี้ย
แล้วในบรรดาทั้งหมดเนี้ยในในนักกีฬาที่วันนี้ที่เราร่วมกันเนี่ยเราให้ใครเป็นที่แบบน่ากลัวแบบเราไม่นับ ATLAS เนอะอันนี้คือแบบเอออะไร
อืมอืมอืมครับ
น่ากลัวเลย
ใครน่ากลัวที่สุด
อืม
ใช่ไหมครับ
เนี่ยระหว่างเอางี้น้องน้องโทมัสกับน้องเจมส์ใช่ไหมก็คือ สีดำใครน่ากลัวสุดน้องนัทกับสีขาวใครน่ากลัวสุด
ครับ อืม
อืม
อ่างั้นผมพูดถึงสีดำก่อนนะโอเคครับจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าสีดำอ่ะ น่ากลัวทุกคนเลยเพราะว่าแต่ละคนนะครับคือเราก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ก็มีจุดเด่นตรงนี้คนคนนี้ก็มีจุดเด่นตรงนี้แบบว่าคือเหมือนกับแบบถ้าเรารู้ว่าเขาชูสามแต้มเก่งแล้วเราไปปิดเขาอะเขาส่งให้อีกคนหนึ่งที่ drive เก่งๆมันก็รู้สึกว่ามันเก่งกันหมดเลยแล้วเราก็เลยคิดคิดอ่าเราก็เลยคิดว่าโอเคเราอาจจะต้องแบบฝึกในการที่แบบว่าต้องป้องกันเพิ่มมากๆเพราะว่าทีมดำก็
อืม
ดุดันสมชื่อจริงๆ คุณก็ดุดันตอน
ฮะอืม
จริงตอนคือตอนที่ผมปิดนัดอะคือนัดเป็นคนที่ตัวเล็กนะแต่แรงเยอะมากๆอะไรเงี้ยเผลอแป๊บเดียววิ่งหายไปแล้วอะไรเงี้ยใช่
ครับตัวเล็กแต่ฮึกเหิมครับผม
ฮึกเหิม
ฮึกอืม
อ่านั่นแหละครับ
อ่ะ
นั่นแหละฮะ ครับก็ของผมก็คิดคิดว่าจริงๆทีมข่าวน่ากลัวทุกคนเหมือนกันใช่ครับแต่ว่าถ้าให้เลือกพี่หนึ่งคนที่ผมว่า เขากระซิบมาพี่โทมัสฮะ
เอาโอเค
<laughs> เอาเอ้ยอันนี้เลือกอยู่แล้ว
อ๋อ
ดูมันดิคืออยู่ในใจเสมอแต่ว่าถ้าต้องเลือกคนหนึ่งผม JamesSu เออ พี่ JamesSu
อย่าเดิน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 
อันนี้ก็อยู่ในใจอยู่แล้วอันนี้อยู่ในใจ
โอเคโอเค
แต่ถ้าผมต้องเลือกจริงๆหนึ่งคนเลยครับผมเลือกพี่มีนนิชคุณครับเพราะว่าเคยมีโอกาสได้แบบเล่นอยู่ในรายการเดียวกับพี่มีนแล้วก็ทีมเดียวกันแล้วตอนนั้นแบบฟอร์มพี่มีนดีมากครับแล้วพอมาวันนี้ก็ยังเห็นฟอร์มที่แบบแข็งแกร่งเหมือนเดิมก็คิดว่าพี่มีนน่าจะเป็น player ที่น่ากลัวของทีมขาวอีกคนหนึ่งแน่นอนฮะ
อ่า
อืม ครับ
โอ้ยแต่ว่าถ้าหนึ่งคนจริงๆสำหรับผม ถ้าเป็นทีมดำผมรู้สึกว่าพี่ทิงอะก็น่ากลัว
อืม เป็นอืม
โอ้ยพี่ทีมนะ
จริงคือแบบ
เออใช่พี่พี่
คือคือด้วยความที่เหมือนกับแบบว่าเขาทั้งชูตได้ใช่ปะ
อืม
ทั้งวิ่งเข้าไป lay up ได้ ทั้ง pass สวยอีก
อ
ก็ถือว่าเป็นอีก
ืม
ทีมที่น่ากลัวเหมือนกันอ่ะโทษแล้วครับสัก
อ่าครับสำหรับ
ใช่
หนึ่งคน
ผมนะครับทีมดำที่แบบเอาจริงแบบเตะตามากๆก็คือพี่จอส
โอ้ยพี่จอร์ด
พี่จอส วีอาร์ โหดมากคือแบบเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเข้าไปข้างในแล้วเขาจะทำแต้มได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนที่แบบไม่สามารถปล่อยได้เลยเราคือด้วยสรีระเขาตัวสูงกล้ามใหญ่ก็กินขาดแล้วครับ
ไอ้ไอ้
เขาเลสวยมากเลยเนาะ
อืม ใช
แบบลูกแบบเวิร์
่
ใช่
สอะไรอย่างเงี้ยสวยมาก
ใช่ครับเหมือน
ลูกชูตเขาก็สวย
ใช่ครับเอาจริงแบบผมก็แอบเห็นมาแล้วว่าแบบพี่เขาเคยแข่งเออก็โหดมากเลยครับคือทั้งทีมโหดมากๆเลย
อืมโอ
อืม
ใช่ครับ
เคครับ
อันนี้เราเรากีฬาแล้วเนอะเร็วๆนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นของมันดี line up หรือเปล่า
อ่
ฮะพี่ไปรู้จากไห
อืม
า
นครับ
แบบ
เขาบอกก็เหรอ
แสดงเร็วแสดงแสดงให้พี่ไม่รู้หน่อย
ผม
แสดงให้พี่ไม่รู้ไม่จริงๆแล้วก็คือ
โอ้ยไม่หล่นไม่หล่นเลยตกใจไม่หล่นเลยโอเคครับ
ก็นั่นแหละครับผมจริงๆก็เดี๋ยวรอประกาศจากทาง Official คืออยากจะบอกว่าเดือนกุมภาปีนี้ก็น่าจะเป็นเดือนกุมภาที่ทุกคนน่าจะมีความสุขมากๆในช่วงต้นปีนี้ครับผมเพราะว่าก็มี
อืม
เกือบพูดละ
ครับเราจะได้เสิร์ฟ
นั่นแหละครับผม เกือบพูดแล้ว
เสิร์ฟความสุขให้กับพี่ๆแฟนๆทุกท่านเลยครับผมเพราะดูมันดีจะเสิร์ฟ
แล้วถ้าพี่พี่ เออครับแล้วถ้าพี่พี่คนที่ชอบกินดิบอ่ะ
คืออะไร
อ๋อคนละสุขความสุขความสุขที่พี่ๆจะได้รับกันนะฮะเราติดตามได้เลยครับผม
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่าง
โห
ตาโตกันหมดเลยตื่นเต้นเลย
นั้นพี่ให้ spoil ได้ไหม spoil ขอขอสามคำ
ชอบ
อ่า
แต่ละคนใน line up
อ่าครับ
อืม
เองนะคะ
เออ
รอติดตาม
อ่าเราจะตามเรื่อย
อ่า
นะล่ะ
ครับ ตื่นเต้นจัง
อ่า
อื ม
ดูมันเวอร์ครับ
เอ้ย
เราเราเผยชื่องานออกมาหรือเปล่า
ไม่ใช
เอาพี่เจมส์
่ แบบว่าคือแบบคืออยากจะบอกว่าแบบเออมันคือมันก็เวอร์จริงๆใช่
อืม
เราก็ตื่นเต้นกับ เกือบอ่าไม่เอาดีกว่า <laughs> นั่นแหละครับ
เราเราตื่นเต้นกับ
กับความเวอร์
ตื่นเต้นกับเวอร์
ใช่ตื่นกับความเวอร์
โอ้ยจะบ้าตาย โอเคครับ
ใช่งั้นเดี๋ยวให้หนูฝากผลงานก็คือฝากรายการด้วยเนาะแล้วก็ฝากผลงาน
ได้ครับผมโอ
นะครับ
ครับ
เคอ่าโทรก่อน
ผม
ครับก็ขอฝากเรื่องกี่หมื่นฟ้าด้วยนะครับเพราะว่ากี่หมื่นฟ้าเพิ่ง on ไป จบแล้วครับก็สามารถ
อืม
ดูย้อนหลังได้นะครับที่ไอฉีอีครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครคิดถึงพี่หมื่นฟ้าและน้องที่รัก เลียวเฮีย ใกล้ใจพันลีพันลีใกล้ใจ <laughs> ครับก็เอ้ยน้องน้องจอยน้องไทป์อย่างนี้ครับก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่ไอฉีอีครับผมเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky Series นะครับ
อ่
อืมแล้ว
อ
า
ก็อ่ะเดี๋ยวพี่เจมส์ฝากปิดเลย
ืม
อ๋อโอเค
อืม
แต่นะเอาก่อนนะ
แล้ว
ครับก็ขอฝากเอ่อช่องทางของพวกเราทั้งสามคนนะครับโซเชียลมีเดียแล้วก็ฝากติดตามบ้านดูมันดิด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากรายการนี้ด้วยนะครับผม ที ไฟ ที นะครับผม Basketball
บาสเกตบอย
อ่า
ใช่ครับผมก็อยากจะบอกนะครับว่าอาจจะได้เจอกับพวกเราอีก เดี๋ยวพวกเราจะไปฟิตมาให้สู้กับพี่ๆทุกคนได้อย่างแน่นอนครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมจะสู้กับทีมคุณด้วยจริงๆครับคุณเก่ามากเลยเหรอฮะอืมอืมคุณเก่ามากเลยเหรอ
เดี๋ยวมันอ๋อมามา โอ้ย ไม่รู้แหละแต่ครับ
อืมนั่นแหละครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.